โดยจังหวัดพิษณุโลกเองได้มีการจัดเวทีวิชาการสร้างการรับรู้สู้ฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า บูรณาการแก้ไขปัญหาฝุ่นภาคเหนือ สิบเจ็ด จังหวัดครับ สำนักงานสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษที่ สาม ร่วมกับกองจัดการคุณภาพอากาศและเสียง กรมควบคุมมลพิษ และสำนักงานสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษที่ หนึ่ง สอง และ สี่ จัดเวทีวิชาการสร้างการรับรู้สู้ฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ภายใต้โครงการป้องกันและแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศและเสียง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจ และยกระดับการมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศในพื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือ ณ โรงแรมเรือนแพรอยัลพาร์ค จังหวัดพิษณุโลก โดยมีดอกเตอร์สุทธิพล เอี่ยมประเสริฐกุล ผู้ตรวจราชการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เป็นประธานเปิดงานนายสรายุทธบุญขันธ์ ผู้อำนวยการสำนักงานสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษที่ สาม กล่าวรายงานวัตถุประสงค์การจัดงาน และนายนิสิตสวัสดิเทพ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก กล่าวให้การต้อนรับผู้เข้าร่วมประชุมครับ
ด้านดรสุทธิพลได้กล่าวค่ะว่าปัญหาฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า เป็นปัญหาสำคัญที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพประชาชนและสิ่งแวดล้อม การแก้ไขปัญหาจำเป็นต้องอาศัยการบูรณาการความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน ควบคู่กับการเข้าถึงข้อมูลที่ถูกต้องชัดเจน และรู้เท่าทันสถานการณ์ เพื่อให้การป้องกันและแก้ไขปัญหาเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ พร้อมเน้นย้ำถึงบทบาทของหน่วยงานภาครัฐในการสื่อสารข้อมูลที่มีความน่าเชื่อถือ เข้าถึงประชาชนได้อย่างถูกต้องและรวดเร็ว ภายในงานนะคะก็มีกิจกรรมการบรรยายในหัวข้อ ระบบการคาดการณ์และการบริหารจัดการสถานการณ์ฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า มีนิทรรศการจากหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน เผยแพร่ความรู้เทคโนโลยีและแนวปฏิบัติที่ดีในการลดและป้องกันปัญหามลพิษทางอากาศ ในการนี้ค่ะมีผู้แทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ คนค่ะ
ครับผมก็เป็นการร่วมมือกันจากทุกส่วนนะครับ ภาครัฐ ภาคเอกชนครับ ที่จะควบคุมดูแลปัญหาของฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า นั่นเองนะครับ